ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะคะ พี่น้องเด้อ พร พารวยค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ท่านใดนะคะ ที่มาไหว้ปู่ไหว้ย่าเนาะค่ะสำหรับไหว้ปู่อือลือราชานาคราชแล้วนะคะ พี่น้องค่ะก็แวะมาพักผ่อนนะคะมากินข้าวกินน้ำได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ พี่น้องค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดดอนหมอทองนะคะ พี่น้องค่ะแล้วก็ได้เลยมาหาดโน่นสมบูรณ์เนาะค่ะพี่น้อง คำสมบูรณ์ หาดคำสมบูรณ์นะคะ พี่น้องค่ะกราบขอโทษขออภัยค่ะ ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เดินทางมาไหว้ปู่อือลือราชานาคราชเนาะค่ะสิพาลูกพาหลานเนาะค่ะมาเที่ยว ก็มาได้ค่ะ พี่น้องค่ะ เป็น พัทยา2ได้เลยค่ะ พี่น้อง ค่ะ ทะเลน้ำจืดภาคอีสานเด้อ ค่ะ ทะเลน้ำจืดภาคอีสานเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ของ ปู่อือรือเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ผู้ใดมากราบมาไหว้กับพาลูกพาหลานมาเที่ยวได้ค่ะ พี่น้อง ค่ะบ่แตกต่างหยังกับพัทยาเลยเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะอยู่นี่ก็สิ มีของเล่นให้ลูกให้หลานเนาะค่ะ พาลูกพาหลานมากราบมาไหว้ปู่อือรือหรือว่าสิมาขึ้นถ้ำนาคาเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้ำนาคาก็อยู่ฝั่งที่เฮาเหลียวเห็นนี่แหละค่ะพี่น้อง ถ้ำนาคาเนาะค่ะ ค่ะ มาพักผ่อนได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ อากาศร้อนๆจังซี่เนาะค่ะก็มีพี่น้องเฮาหลั่งไหลมา ค่ะเล่นน้ำเนาะค่ะ เป็นทะเลน้ำจืดเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ทะเลน้ำจืดเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดสิแจ้งพิกัดไปอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ เวลาผู้ใดอยากพาลูกพาหลานมาเที่ยวมากราบปู่อือลือราชานาคราชเนาะค่ะมาขอโชคขอหมานมาขอพร แล้วก็มาเล่นน้ำได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อเล่นทะเลน้ำจืดเนาะค่ะ ค่ะอากาศปลอดโปร่งค่ะพี่น้องค่ะ อากาศปลอดโปร่งเย็นสบายเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ มีฮ่มมีเงาอย่างดีเนาะค่ะ อาหารก็แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะอาหารอีสานบ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็มีหลายๆอย่างเนาะค่ะเดี๋ยวแอดสิขึ้นไปส่องให้เบิ่ง เทิงๆร้านเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะซ้ำกันละกับพัทยาพี่น้องแต่ว่าเป็นน้ำจืดนะคะพี่น้องเด้อค่ะ เป็นน้ำจืด ค่ะลูกหลานลูกเล็กเด็กน้อยมาเที่ยวได้ค่ะ มีเปแขนพร้อมนะคะพี่น้องมีเปแขนให้พักผ่อนนอนเย็นสบายๆเนาะค่ะ คนก็มาเล่นดีนะคะพี่น้องเด้อโควิดไปไสบ่ตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันอากาศโล่งเนาะค่ะ ที่เฮาเหลียวเห็นอยู่พุ่นก็สิเป็นถ้ำนาคาเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปขึ้นถ้ำนาคามาไหว้ปู่อือลือราชานาคราชแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจมากินข้าวกินน้ำอยู่หาดคำสมบูรณ์นะคะพี่น้องเด้อ อันนี้พิกัดอยู่บึงโขงหลงนะคะพี่น้องค่ะบึงโขงหลงนะคะ แซ่บบ่เนาะค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
แซ่บครับแซ่บครับมาครับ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 มาครับแซ่บแซ่บ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะกับข้าวก็แซ่บมันบ่พอ
ครับ ครับแซ่บสุดยอดเลยครับ
<laughs> ค่ะนี่ก็มาพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับพ่อได้บอกแจ้งตัวดีๆนะเว้ย ผมกับพ่อได้ผี
<laughs> ค่ะ ค่ะไว้รอแล้วค่ะรอแล้วอันนี้ทางช่อง
ครับครับ
YouTube พรพารวยค่ะ
ครับครับจะได้เบิ้งอยู่ครับ
ค่ะ
ครับพรพารวย
ค่ะค่ะ
คนใดตัวใดครับงวดนี้ครับ
ได้หลายโตอยู่ได้พ่อแล้วจะเอาพิกัดท่าเรือวิสาหกิจซะ ไอ้518ค่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นเข้าตลอดนะคะ
ไม่ยังมีเลขบ่
518
ซีเมนต์เท่านั้นแล้วค่ะ
518
18ว่าขันจือหลายๆครับ
ว่างวดที่มางวดนี้แหละค่ะ <laughs> ลองเบิ่งค่ะลองเบิ่ง
ครับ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 
ค่ะนี่ก็เป็นข้อไอ อาจารย์อยู่นี่บ่ค่ะ
ผมอยู่บึงกาฬครับผม
ค่ะ
มาธุระมาหาปูนี่แหละครับ
โอ้มาไหว้ปู่อือเรือเนาะ
มาไหว้ปูเลยมากินข้าวเที่ยงครับผม
ค่ะอันเชิญพี่น้องเข้ามาเที่ยวเนี่ยค่ะอยู่นี่
ครับอากา การเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องครับชาวบ้าน คนในจังหวัดบึงกาฬเขาเลยแหละครับ มันเป็นอันนี้เป็น
ค่ะ
บอกว่าเล่าเลยเนาะ
ค่ะ
ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬเรานะครับอันมองนี้มีอันนี้เป็นขึ้นหาดคำสมบูรณ์เป็นแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดของบึงกาฬของเรานะครับก็มีทำนาค่ายอีกหลายเมืองหลายที่นะครับหมองท่องเที่ยวของเฮาแต่หมองนี้เป็นทะเลน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ใน จังหวัดบึงกาฬของเราครับเอาแค่นี้แหละครับ
ค่ะถ้าสมมุติว่าเฮาสิตั้งพิกัดมา ตั้ง GPS มานี่ว่างเด้พออันอาจารย์คะ
เรื่องไหนครับ หาดคำสมบูรณ์ครับผม
หาดคำสมบูรณ์สิมาฮอดเลยเนาะ
หาดคำสมบูรณ์จังหวัดบึงกาฬครับผม
อ๋อค่ะ
อำเภอบึงโขงหลงเนี่ยจะมาถึงเลย
ค่ะ
ครับครับผมครับ
ค่ะเอาวันนี้แม่ค่ะคนสวยค่ะมาเข้ากล้องโปรโมททางนี้นะสิ <laughs> แม่ค้าก็อยากอายนะคะพี่น้องแม่ค้าย่างกายแล้ว ลูกค้ามาวันนี้
กำลังเพชรครับบอกว่าถนัดประเด
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับผมครับสวัสดีครับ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 
ค่ะถ้าตั้งGPS มากกะสิพิกัด บึงโขงหลงเด้อค่ะพี่น้องค่ะจังหวัดบึงกาฬค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าว่าพิมพ์ว่าปู่อือรือราชานาคราชเนาะค่ะก็สิเป็นขึ้นในเพจเบิดเลยค่ะพี่น้องค่ะก็ค้นหาง่ายเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องท่านใดที่สิเดินทางมาเที่ยวเนาะค่ะ ค่ะสำหรับตัวเลขตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะฝากตอนคลิปนี้ก็สิเป็นของน้องเบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ518เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะถ้าบ่เลื่อนผ่านก็สิได้ฟังนำกันอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ518นะคะสำหรับตัวดีตัวเด็ดงวดที่วันที่2เนาะค่ะ วันที่2พฤษภาคม2565เนาะค่ะพี่น้องค่ะ518เด้อค่ะก็ไปพิจารณาเลขของน้องเบนนะคะพี่น้องค่ะท่าเรือวิสาหกิจโศกโพชุมชนวิสาหกิจโศกโพนะคะพี่น้องถ้าผู้ใดสิมากราบมาไหว้มาเกาะดอนแก้วดอนโพก็มาได้เนาะค่ะ บึงแห่งนี้ก็สียาวไปหากันเบิดเลยเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ค่ะพาลูกพาหลานมาเที่ยวมาเล่นน้ำได้เด้อค่ะเด้อพักผ่อนหย่อนกายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สบายสบายน้ำกับทะเลน้ำจืดค่ะพี่น้องค่ะบ่แตกต่างหยังกับพัทยาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งน้ำสะอาดใสค่ะพี่น้องค่ะน้ำสะอาดใสดีค่ะ นะคะ ค่ะตอนนี้แอดก็สิเดินทางไปกับปู่อือรือราชานาคราชอยู่ศาลใหญ่เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สิได้ เดินทางต่อเนาะค่ะพี่น้องก็แวะกินข้าวกินน้ำค่ะพี่น้องค่ะก็เลย ได้มาถ่ายบรรยากาศสบายๆฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะค่ะพี่น้องท่านใดมักชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะพิกัดบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะคะอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬเนาะค่ะน้ำใสติ่งหลิงเลยนะคะพี่น้องค่ะเลี้ยวเห็นหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะน้ำใสสะอาดสะอ้านเนาะค่ะ ค่ะเป็นทะเลน้ำจืด ที่ใหญ่ที่สุดของทางภาคอีสานเฮาเนาะค่ะทางจังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็แวะมาเที่ยวมาชมได้นะคะ ขอบคุณนะคะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากตอนไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องอยากมาเบิ่งมาชมเนาะค่ะสำหรับตัวดีตัวดีตัวเด็ดก็อย่าลืมเลขของน้องเบนเนาะค่ะ518นะคะพี่น้องเด้อค่ะคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ